สวัสดีค่ะ ดิฉันณภัทร อินทนนท์จากลำปางค่ะ จากปัญหากระดูกคอเสื่อมหมอนรองกระดูกทับเส้น กรดไหลย้อนปวดหัวเข่าเป็นมานานมาก จากอาชีพทำผมที่ทำอยู่มากว่า ยี่สิบ ปี ต้องยืนนานยืนทั้งวันเกร็งหลังเกร็งไหล่ ทานอาหารไม่เป็นเวลา น้ำหนักตัวตอนนั้น หกสิบสอง กิโล จึงส่งผลต่อสุขภาพค่อยๆแย่ลงโดยไม่รู้ตัว รู้อีกทีเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก แต่ต้องจำใจทนเพราะเป็นทางเดียวที่มีรายได้เข้ามา ต้องอดทนเพื่อเลี้ยงตัวเองและลูกชายหนึ่งคน เจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก เครียด ท้อ บางทีนอนร้องไห้อยากจะเลิกทำอาชีพนี้ แต่ไม่มีทางเลือก เพราะเราก็แก่แล้ว ไม่รู้จะไปทำอะไร ไม่มีทุนก็ต้องทำต่อไปพร้อมความเจ็บปวด กินยาที่หมอให้ร่วมกับการกายภาพก็ไม่ดีขึ้น พยายามลดน้ำหนักมาหลายวิธี ลดลงได้สองกิโล เพิ่มขึ้นมาสี่กิโล บอกกับตัวเองว่าคงหมดหวัง ต้องจำยอมกับสภาพร่างกายที่เป็นอยู่ โชคดีเหลือเกินที่บริษัท พี อาร์ ไนน์ ได้มีโครงการ Nine Body Young Project ระยะเวลา สาม เดือน เป็นโครงการที่น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับดิฉัน เพราะมีเพื่อนเข้าร่วมโครงการเยอะ ทำให้มีแรงผลักดันในช่วงเดือนแรก น้ำหนักตัวดิฉันลดลงไป สี่กิโลครึ่ง ดิฉันดีใจมาก เพราะเราได้ชนะใจตัวเองสำเร็จแล้ว ทำให้มีกำลังใจที่จะไปต่อชุดสวยๆที่เคยเห็นคนอื่นใส่ เราก็จะใส่ได้ เราต้องดูดีเป็นต้นแบบสุขภาพให้ได้ พอจบโครงการ สาม เดือน ดิฉันมีทั้งสุขภาพที่ดีขึ้น อาการที่เคยเป็น และโรคที่เป็นอยู่ ตอนนี้ร่างกายค่อยๆฟื้นฟูดีขึ้น คล่องตัวขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เสื้อผ้าชุดไหนก็ดูสวย ดูดี อย่างที่ตั้งใจ มีแต่คนทัก มีแต่คนถาม ดิฉันมั่นใจขึ้นมาก ขอบคุณร่างกายที่อยู่กับดิฉันมาจนถึงวันนี้ จะดูแลร่างกายต่อไป จะไม่ประมาทกับสุขภาพอีกแล้ว เพราะด้วยอาชีพของเรามีแต่ความเสี่ยง ขอบคุณบริษัท พี อาร์ ไนน์ ที่จัดทำโครงการดีๆ Nine Body Young Project ที่ทำให้ดิฉันมีวินัยมากขึ้น และมีแนวทางการดูแลสุขภาพที่ดี ที่ทำให้ดิฉันสามารถเอาไปบอกต่อได้ง่าย แค่เราเปลี่ยนตัวเองธุรกิจก็ตามมา โดยไม่ต้องไปง้อขอใคร ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ